เลยให้เร็วเลยอีนิวอีนิว
มาทำอะไร
อีนิว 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 แล้วใส่หมวกธนาคารอ่ะ
จากเสียนิ้วจะเรียกอะไรดี
อีนิว
อีนางนิ้ว
อีนิว
ฮะเจ๊บ้วยจากเสียนิ้วต้องเรียกอีนางนิ้วเนาะ
อีนิว
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันคือนะเนี่ย
คนพบตัวเองจนได้ ไม่น่ามาดอก ไม่น่ามาดอก อุ้ยนอตตี้
ตีแต่แจ็คกี้
นอตตี้
มาดามแจกรางวัลเท่าไหร่
เอ็ดเอ มีอัดฉีดนะ
สนับสนุนนะ
มีอัดฉีดมีอัดฉีด
อะไรครับ
นี่นิวเอลเด้ง
หันหลังดีกว่าว่าหันหน้ามีหนวดว่ะ
เรดี้เดือดแล้วพี่น้องจ๋า นี่ฮะ
สู้ค่ะ
ช่างแขกสวนมะพร้าว
สู้ค่ะสู้ค่ะ
สู้ค่ะนะ
มาดามไร่อ้อยสนับสนุนที่หนึ่ง300 บาทที่สอง200 บาทแล้วก็เฮ้ย
ทำไมที่สองมันได้เยอะเลย
3 2 1 3 2 1ฮะ เดี๋ยวอีกเล็กนึงอีกเล็กนึง ช่วยได้พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยให้ด้วยนะครับ พี่ช่วยให้ด้วย เดี๋ยว
เจนิวแล้วหน่อยเจนิว เจนิวอ่ะ